คดีพี่ศรีศรีสุวรรณจรรยาพี่เจ๋งยุทธวริศชูกล่อม
ชูกรอบ
ตบทรัพย์อธิบดีกรมการข้าวไปถึงไหน
ไปถึงไหน
ตำรวจปปปสังกัดสอบสวนกลางสรุปสำนวนแล้วส่งไปที่อัยการเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วล่ะเสนอให้ฟ้องร้องบุคคลที่เกี่ยวข้องรวมทั้งสิ้น5คนด้วยกันใน5คนแบ่งเป็น2กลุ่ม
ค่ะ
กลุ่มแรก1คนก็คือเจ๋งยศวริศเจอข้อหาอะไรบ้างครับ
ประกอบด้วย1นะคะข้อหาแรกนะคะเป็นเจ้าพนักงานของรัฐปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ 2 เป็นเจ้าพนักงานของรัฐเรียกรับสินบน 3 ร่วมกันกรรโชกทรัพย์และ 4 ร่วมกันทำให้เสื่อมเสียเสรีภาพ
อีก4คนประกอบด้วย
ศรีสุวรรณจรรยาเอกลักษณ์วารีชนพิมพ์ณัฐฐาเจรพุทธิภาคและณภัทรประภาจันยา
เจอ4ข้อหาเช่นกัน
1. สนับสนุนเจ้าพนักงานของรัฐปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ 2. สนับสนุนเจ้าพนักงานของรัฐเรียกรับสินบน 3. ร่วมกันกรรโชกทรัพย์และ 4. ร่วมกันทำให้เสื่อมเสียเสรีภาพ